จากตอนที่แล้วเราอยู่กับแมวจรอย่างแฟรงกี้ ตอนนี้ขอพาทุกคนมาเปลี่ยนบรรยากาศไปขึ้นรถไฟกันค่ะ ขึ้นรถไฟสายฮังคิว ไปกับหนังสืออีกเล่มที่อ่านแล้วก็รู้สึกเงียบดี เงียบแบบรู้สึกได้ ชื่อของมันก็คือ คุณ ผม และผู้คนที่สวนกันบนรถไฟสายฮังคิว แค่ชื่อก็พอจะเดาได้ใช่ไหมคะ ว่ามันน่าจะเป็นแบบหนังสือที่เล่าเรื่องคนที่นั่งบนรถไฟสวนกันไปสวนกันมาในชีวิตประจำวัน พูดตรงๆ เล่มนี้เป็นหนังสือที่เนื้อหาไม่ได้มีอะไรหวือหวาเลยค่ะ แต่มันเป็นหนังสือที่อ่านแล้วรู้สึกว่า มันดีว่ะ ดีแบบที่ว่าไม่ต้องสอนเรา แต่อ่านแล้วเรากลับมองคนรอบตัวด้วยสายตาที่นุ่มลง ในเล่มนี้นะคะ มันจะเป็นเรื่องสั้นหลายตอน แต่ละตอนเนี่ยก็จะเล่าถึงชีวิตของคนธรรมดาธรรมดาที่นั่งรถไฟสายฮังคิว อาจจะขึ้นรถไฟสวนกัน หรือบางคนแค่เดินผ่านกันแค่ไม่กี่วินาที แต่เรื่องของแต่ละคน มันก็มีน้ำหนักของมันเองค่ะ
อย่างบางตอนก็เล่าเรื่องเด็กสาวคนหนึ่งที่เพิ่งอกหัก เธอขึ้นรถไฟแล้วก็นั่งอยู่เงียบๆ ตอนแรก เราก็แค่คิดว่า เออ ก็เศร้าธรรมดาไง แต่พออ่านไปเรื่อยๆ มันมีรายละเอียดเล็กๆ ที่ทำให้เรารู้ว่า คนที่เราเห็นแค่ภายนอก เขาอาจกำลังแบกอะไรบางอย่างไว้อยู่ โดยที่เราไม่รู้เลย หรืออีกตอนที่เราชอบมาก เป็นตอนของคนแก่ ที่แค่นั่งบนรถไฟไปหาหมอ ฟังดูธรรมดาใช่ไหมคะ แต่พอเขาเจอใครบางคน และคุยกันแค่ไม่กี่คำ มันทำให้เราเห็นเลยว่า แค่การมีคนฟัง แค่คนแปลกหน้าบนรถไฟที่ไม่เมินเฉย มันก็ทำให้วันนั้นไม่เหงาแล้ว บางตอนก็คือแบบ เจอกันแค่ไม่กี่วินาที สบตากันแป๊บเดียว แล้วก็แยกย้าย แต่พออ่านจบ เรากลับรู้สึกว่า แป๊บนั้นมันมีค่า การที่เรากับใครบางคนผ่านกัน ไม่ต้องรู้จักกัน ไม่ต้องพูดกัน แต่ก็อาจจะทิ้งอะไรบางอย่างไว้ให้กัน โดยไม่รู้ตัว คือหนังสือเล่มนี้ มันไม่ได้พาเราไปไหนไกล มันแค่พาเรานั่งอยู่บนรถไฟญี่ปุ่นคันหนึ่ง แล้วก็มองคน มองชีวิต มองเหตุการณ์เล็กๆ ที่เกิดขึ้นระหว่างคนที่เราไม่รู้จักกันเลย พออ่านไปแล้ว มันทำให้เราคิดนะว่า ทุกวันที่เราขึ้นรถไฟ ขึ้นรถเมล์ เดินห้าง เดินตลาด มีคนเดินสวนเราตั้งกี่ร้อยคนต่อวัน แล้วในบรรดาคนเหล่านั้น จะมีกี่คนที่กำลังรู้สึกไม่ไหว กี่คน ที่กำลังตัดสินใจเรื่องสำคัญ กี่คนที่ต้องการแค่ให้ใครสักคนยิ้มให้ โดยไม่พูดอะไรเลย เราชอบที่หนังสือเล่มนี้ ไม่พยายามทำให้ทุกเรื่องจบสวยค่ะ บางตอนจบแบบค้างๆ บางตอนก็จบแบบธรรมดามาก ไม่มีคำสรุป ไม่มีบทเรียน แต่แปลกตรงที่ พอเราอ่านจบแล้ว เรากลับรู้สึกบางอย่างขึ้นมาในใจเฉยเลยค่ะ มันเหมือน เราได้นั่งเงียบๆ แล้วมีคนเล่าเรื่องของคนอื่นให้ฟัง ฟังเสร็จแล้วแค่คิดตามแบบเงียบๆ เหมือนได้พักหัวใจ
และใครที่ชอบอะไรเรียบๆ ไม่เร่ง ไม่ดราม่า หรือกำลังอยู่ในช่วงที่อยากอยู่กับตัวเอง อยากฟังเรื่องคนอื่นบ้าง เล่มนี้เหมาะมากเลยค่ะ มันไม่ได้มีพล็อตเข้มข้น ไม่ได้ซึ้งทุกหน้า แต่มันมีความเข้าใจในชีวิตคน และถ้าใครเคยรู้สึกโดดเดี่ยว เคยมองตัวเองเป็นแค่คนธรรมดาในโลกใบนี้ แต่พออ่านเล่มนี้ คุณอาจรู้สึกว่าแม้แต่คนธรรมดา ก็มีเรื่องสำคัญของตัวเองเหมือนกัน เอาไว้ตอนหน้า เดี๋ยวเรามาเล่าอีกเรื่องให้ฟัง ตอนนี้อย่าลืมมองคนข้างๆบนรถไฟ รถเมล์ หรือแม้แต่ในลิฟต์ ไม่แน่นะคะ แค่รอยยิ้มของคุณในวันนี้ ก็อาจเป็นสิ่งที่เขาจดจำไปอีกนานก็ได้ ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันจนจบนะคะ สวัสดีค่ะ